อ่าเดี๋ยวผมสอนให้เลยครับ
เดี๋ยวผมต้องไปนี่ก่อนใช่ไหม
ปิน อ่าแล้วถ้าถ้าเราตัดแนวตรงมันมันจะยึดแนวข้างหน้าพอดีไม้บรรทัดไง
ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ ทำไมภาพออกเป็นอย่างนี้
ต้องเปลี่ยนไฟล์ปริ้นนะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลองไดคัท อ่า
ต้องกด send ก่อนหรือเปล่า
กด send ก่อน โอโอเคยัง ไอไฟกระพริบอ่ะ
อ๋อ
โอเคก่อนโอเคแล้วถึงจะจะเลื่อนไปอ่า ให้เลื่อนขึ้นอีกหน่อย อีกนิดนึง อ่าลงมา อ่าแล้วก็ตรงกับเลขสองตรงทุกจุดเลย
แต่ถ้าแต่ถ้ามันเบี้ยวอ่ะ
ใช่
เดี๋ยว
ถ้าเบี้ยวก็ไดคัทเบี้ยว
อ๋ออันนี้อันนี้เราขยับมาได้ใช่ไหม
ใช่ เลื่อนได้ทุกจุดอะพี่ให้ให้ตรงสี่จุดเลย
อ๋อ
เพราะตอน mark จริงๆเมื่อกี้มันบอกว่าว่าสองจุด หรือจะเอาสี่จุดแต่นี้สี่จุดเนี่ยมันความแม่นยำมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์กว่า
มันแม่นยำใช่อ่าอ่าอ่า
ถ้าสองจุดมันก็จะเหลือแปดสิบ นี้สี่จุดเนี่ยมันคำนึงถึงความเบี้ยวด้วยสมมติว่าเวลาเราใส่ไม่ตรงเบี้ยวเนี่ยถ้าเราคุมสี่จุดตรงเนี่ยมันมันก็ไดคัทออกมาตรงแม้กระทั่งเราใส่สติกเกอร์เบี้ยว
ยังไงก็ตรงใช่ อ๋อ
เนี่ยแสดงว่าตอนใส่สติกเกอร์น่าจะเบี้ยว
ใช่ครับ
<laughs> มันมันก็เลยสี่จุดมันก็เลยไม่ตรง
แล้วก็โอเคอีกรอบหนึ่ง
เออแล้วก็ enter หนึ่งครั้งแล้วก็กดวงกลมสีแดงค้างไว้สามวินาที
หนึ่งสองสาม
ปล่อย
หน่อย
อ่ามันจะสลับแล้วก็ enter อีกหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะเริ่มไดคัต แต่นี้เราเปลี่ยนเป็นหัว ใบมีด
อืม ตรงเป๊ะละ
ไปละ
มันอยู่ที่เราตั้งกระดาษเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนไฟล์ใหม่ก็ได้เอาไฟล์ที่มัน ละเอียดละเอียดสูงๆหน่อยชัดๆหน่อย
Export
ดวงเล็กกว่านี้มันก็ตัดได้นะ
ได้ไม่มีปัญหาเพราะอักษรเล็กๆมิลสองมิลก็ได้
ผมไม่คุ้นโปรแกรมนี้เลย
เดี๋ยวส่งไอ้วิดีโอมาให้วิธีใช้งาน มีมีแค่นี้พี่วิธีใช้งานจะทำไฟล์เล็กไฟล์ใหญ่ก็พี่ก็ต้อง คุม mark สี่จุดให้ตรงแค่นั้นนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาทำก็ประมาณเมตรคูณเมตรอะ ยาวๆเลยเมตรคูณเมตร แต่ถ้าเมตรคูณเมตรเครื่องพี่ไม่น่าไม่น่าจะรอด <laughs> อันจะค้าง
อาจจะสักสี่แถว
อืม
สี่แถวก็น่า
แต่ถ้าเพิ่มแรม ไม่มีปัญหาได้อยู่
อยู่ที่คอมเหรอจ้ะ
อยู่ที่คอมนะคอมแรงอ่ะไอโปรแกรมนี้นี่มันกินแรมเยอะ
เอาของเราไหมเรามีขายนะ
<laughs> ของพี่ก็แรงอยู่แต่ว่าเอาไปเพิ่มแรม โอเคเรียบร้อยแล้ว นี่ใช้งานนี่ใช้งาน